วันนี้ไม่มีสาดน้ำบนเวทีนะฮะ ครับผม ก็ต้องขอบคุณพวกเขานะฮะแฟนคลับผมทำอะไรเขาก็กรี๊ดให้อยู่เสมอ นะ คนที่เดินผ่านไปผ่านมาอาจจะงงเอ๊ะมันเป็นอะไรของมันถอดแว่นก็กรี๊ดทำอะไรก็กรี๊ด ก็เลยไม่รู้นะฮะ เชื่อไหมฮะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมสกอตจำให้ดูเขาก็กรี๊ด ครับผมขอบคุณทุกคนมากๆไม่มีพวกเขาผมก็อยู่ไม่ได้ วันนี้มามอบความสุขให้ทุกคน อยากให้ทุกคนร้องเพลงตามแบบเสียงดังๆไปด้วยกันได้ไหม ได้ไหมจ๊ะที่รัก โอเคเอาอย่างนี้เรียกง่ายๆแทน พวกคุณเดี๋ยวผมจะเรียกพวกคุณทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ชั้น2ชั้น3หรือชั้น1ก็ตามฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาผมจะเรียกทุกคนว่าที่รักหมดเลยโอเคไหม โอเคไหม ทำไมอะผมหลายใจอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดู เธอมองกับฉัน ไม่เหมือนเวลาที่มองเขา เธอมองกับเขาเหมือนรู้ใจกันมานานใครร้องได้บ้าง ว่าเขาเป็นคนที่เธอฝันและฉันก็เป็นทางผ่าน เป็นวันวานให้ชีวิตเธอ ตัวอย่างฮะ ตัวอย่างโอเคไหมใครร้องได้ต่อไปนี้เรามาเล่นต่อเพลงกันลองคิดง่ายๆผมส่งไมค์เมื่อไหร่คุณร้องกลับมานะฮะช่วงที่ผมยื่นไมค์ให้ผมจะไม่ร้องโอเคไหมถ้ามันจะเจ็บ แล้วมันจะจบอย่าง ผิดกติกานะฮะกติกาไม่ได้มีไว้แหกนะฮะโอเคไหมเอาใหม่1 2 3ถ้ามันจะเจ็บ แล้วมันจะจบ
ต้องเจ็บเท่าไรก็ยอม
แต่ถ้าค่อยๆเจ็บ แล้วค่อยๆ ดันขึ้นไปครึ่งโน้ตนะโอเคนะข้างหลังดันขึ้นไปครึ่งโน้ตโอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Every day and night Oh my darling Oh ตามกติกา ถือว่าทุกคนผ่านหมดเพราะฉะนั้นร้องเพลงนี้ด้วยกันดังๆนะครับเจ็บไปเจ็บมาครับ
เพลงที่สอง
อยู่กับเธอ แล้วเหนื่อยกับความเลื่อยเปื่อย กับรักที่ลังเล หนึ่งจะเอาสองแต่ก็เป็นสามใจมันช้ำจนจำเจ เจ็บจนชินมันอินในหัวใจ ลึกเข้าไปก่อนใจลงทุกที เจ็บจนใจ ล้ามาเป็นปี ก็ทน One two three ก็เลยหมดกำลังจะเสียใจ ไปกว่านี้ อยากจะมีใครก็เชิญได้เลยเต็มที่จะให้ช้ำช้ำไปกว่านี้ ไม่มีทาง ใครกำลังอยู่ใน feel เจ็บไปเจ็บมาบ้างขอดูมือหน่อยแล้ว เดี๋ยวผมดูแลเองโอเค ไม่มีให้เก็บเอาไว้ให้รังแก เหยียบก็ไม่ช้ำยังก็ยังไหว หนักอย่างไรก็ไม่แคร์
เจ็บจนจริง ไม่เก่งในหัวใจ
น่ารักมากมาอีก
ลึกเข้าไป
กดใจลงทุกที เจ็บจนใจ ล้ามาเป็นปี ก็ทน One two three เจ็บไปเจ็บมาทุกวัน ก็เลยหมดกำลังจะเสียใจ ไปกว่านี้ อยากจะมีใครก็เชิญได้เลยเต็มที่ จะให้ช้ำช้ำไปกว่านี้ ไม่มีทาง เจ็บไปเจ็บมาทุกวัน ก็เลยหมดกำลังจะเสียใจ ไปกว่านี้ อยากจะมีใครก็ทำได้เลยทันที จะให้ช้ำช้ำไปกว่านี้ ไม่มีทาง ไม่มีทาง เอาอีกไหม เพลงต่อไปนี้ จะจังหวะจะเร็วขึ้นสักหน่อยหวังว่าทุกคนจะ หัวใจจังหวะในหัวใจจะค่อยๆค่อยๆสนุกไปกับผมมากขึ้นโอเคไหมฮะ แต่ตอนนี้ขอประทานโทษครับพร้อม คือ หลายๆคนถามนะฮะว่าทำไมเนี่ยผมชอบแต่งตัวเยอะนู่นนี่นั่นพอร้องเพลงไปก็ต้องถอดไปวันนี้ตอบให้ทุกคนรู้เลยแล้วกันนะครับทุกคนจะได้รู้ว่าคือเวลาผู้ชายเนี่ย เขาเดินออกจากบ้านหรือว่าจะมาเจอคนรักเขาก็ต้องทำตัวเองให้ดูดี ถูกไหม ผมไม่รู้หรอกว่าวันไหนดูดีไม่ดูดีแต่ว่าทำไว้ก่อนใส่เยอะๆไว้ก่อนนะฮะเพื่อว่า มาเจอพวกคุณไงพวกคุณจะได้มีความสุขโอเคไหมนะ ครับเอาเป็นว่าเพลงต่อไปนี้เนี่ยเป็นเพลงของน้องชายผมเอง คือณเวลานี้ตอนนี้เขามีซิงเกิลใหม่ไปแล้วนะ วันนี้ยังไม่ได้ร้องให้ฟังโอเคไหม เห็นเขาบอกว่าชอบหนุ่มในเครื่องแบบไหม ใช่ไหม ก็ เอาเป็นว่าผมก็เคยเป็นหนุ่มในเครื่องแบบเหมือนกันวันนี้เอาเพลงเขามาร้องหวังว่าทุกคนจะช่วยกันร้องเสียงดังๆนะครับรักเธอ24 ชั่วโมงจ้ะ Yeah I'm a KS you know ลืมตาขึ้นมาในเวลาเช้าถามใจถึงหาฟอคิดถึงใครภาพเธอก็ลอยมาแต่ไกลรีบดูนาฬิกาก็ไปเวลาก็เบอร์โทรหาเธอเที่ยงแล้วกินอะไรมันแค่อิ่มท้องถ้าให้อิ่มใจความคิดถึงเธอ ถึงมีวันไหนไม่ได้เจอแค่ได้ยินเสียงเธอมา say hello โอเคสบายใจ
ไม่ออกมาสักวินาทีที่ฉัน หายใจ
ก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนหาย รักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าสายหรือเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจมันให้เธอเอาได้ไหนให้เธอเข้ามานั่งมาเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในจะมีเจ้าของก็คือเธอ
My soul. I love you 24/7.
เก็บมาเหนื่อยล้าเห็นหน้าเธอแล้วมันก็หายไปทุกคืนเข้ามาตอนดับไฟฉันก็อยากให้เธอมาปรากฏตัวในฝันของฉันนะ
ที่ฉัน หายใจ
ก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนไหน
รักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you
ไม่ว่าจะคิดไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจมันให้เธอเอาได้ไหนให้เธอเข้ามานั่งเราเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในจะมีเจ้าของก็คือเธอ
ตลอดเวลาเลย
วินาทีที่ฉัน หายใจ
เผื่อใจให้คนนั้น รักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าสายไม่เย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอ
หัวใจของใครเธอ
บอกใครต่อใครว่าใจข้างในจะมีเจ้าของก็คือเธอ
รักเธอคนนี้
เช้าสายไปเย็นก็ยัง I love you ใจว่าให้เธอได้ไหมให้เธอเข้ามานั่งมาเดินข้างในใจ บอกใจบอกใจว่าใจข้างในที่มีเจ้าของก็คือเธอ ใครเก็บมาฮะ ใครเก็บมาครับขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไรฮะ สงสัยเรายังไม่หล่อพอสำหรับเขา เพียงแต่หวังว่าสักวันหนึ่งพี่จะไปอยู่ในใจน้องนะจ๊ะ ก็ ตอนนี้ ทุกคนสนุกพอหรือยัง จริงเหรอ ไม่มีใครเต้นเลย ทุกคนคิดในใจใครจะมาบ้าเต้นในห้าง ใช่ไหมเอาเป็นว่า เดี๋ยวต่อจากนี้สนุกแน่นอนนะฮะสองเพลงนี้ พี่ sound engineer สุดหล่อครับผมขอแบบ non-stop ติดกันสองเพลงโอเคไหมฮะ ถ้าได้ยินแล้วรบกวน เปิดเพลงมา Oh yeah เพลงนี้กติกาง่ายๆขอให้ทุกคนพูดว่าสุดๆไปเลยพร้อมกันโอเคไหม อยากจะขับรถต้องขับรถ ยอมทุ่มเทรถลา ยอมทุ่มเทมาไป ไม่มีบ่นไม่ทำเป็นคนงอแงไม่มีแรงไม่มัวแต่นั่งทำสงสัยไม่มีเบรกใส่เกียร์เดินหน้าลุยมันเข้าไป ถ้าหากต้องการในสิ่งใดลุยไปไม่ต้องยากพูดว่าสุดๆไปเลยพร้อมกันนะ
สุดๆไปเลย
เสียเวลาทำไมอยู่
สุดๆไปเลย
เข้มไปเลยจะเอาอยู่
สุดๆไปเลย
เคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มไปถึงใจ ทุ่มเทเอาไว้สุดๆ หากอยากรักทุกอย่ มัวแต่ยึดแต่อยากคงไม่ทัน กับฉันคงต้องทุ่มเทกันทั้งใจ ไม่ลังเล ต้องเทมาทั้งใจสุดๆไม่มีหยุด ถึงมันคงไม่ไปถึงไหนไม่ต้องกลัวจะมัวมาให้ค่าอยู่ได้ไง ถ้าหากมีใจอยากเก็บไว้เทไปไม่ต้องยาก มือพร้อมพูดว่า สุดๆไปเลยขอไม่หน่อยเลย
ทำไมอยู่
สุดๆไปเลย
ไปเลยจะเอาอยู่
สุดๆไปเลยเคยไม่เคยแต่ไม่รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มไปทั้งใจ ต้องเช็คเอาไว้สุดๆ สุดหล่อทางขวามือขอโชว์ฝีมือก่อนมา ขอเสียงหน่อยแล้ว One two three five คงไม่ไปถึงไหนไม่ต้องกลัวจะมัวมาให้ค่าอยู่ได้ไง ถ้าหากมีใจอยากเก็บไว้เทไปไม่ต้องยาก เสียเวลาทำไมอยู่วะ แค่ไปเลยจะเอาอยู่ เคยไม่เคยแต่ไม่รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มไม่ถึงใจ ทุ่มเทเอาไว้สุดๆ สวรรค์ชั้นเจ็ด มาแล้ว ขึ้นไปสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นไปสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ดเฮ้เฮ้ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด comeback ครั้งที่เจ็ดอัลบั้มชุดที่เจ็ดทั้งวันทั้งคืนก็สวงเจ็ดแอดเจ็บไปเจ็บมายังไม่เข็ดกลับมาอีกทีเพราะภาระยังไม่เสร็จเห็นเด็กแรปกันทั่วบ้านทั่วเมืองไอ้ช่วย comeback จะไม่แรงสั่นสะเทือนส่วนข่าวสดมีเรื่องที่ไม่บิดเบือนไอ้ชูเองกลับมาเตือนเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนสายสายต้องใช้ใจที อยากจะปาร์ตี้ก็ต้องตีเช็ดว่าเราจะไม่อยาก สกีเจ็ดดาวเอาแบบขำๆผมก็แค่เล่นข่าว ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ไหนใครชอบเจ็ดยกมือขึ้นเลย ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดและเขาไม่เคยหมกเม็ดและเขาไม่เคยพูดเท็จกับใครขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดและไม่มีเทมาเซ็กไม่มีการโอนที่ได้พูดว่าขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดและไม่ต้องใช้รถวิ่งไม่ต้องเติมเบนซิน ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดและก็ไม่มีคาร์บอมมือบอมคนดังให้คนต้องตามขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดและไม่มีเวทีม็อบมีแต่เวทีก็แสนสบายขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดและไม่ต้อง SMS MMS ให้แฟนจับได้ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดและเขาไม่เล่นแค่บล็อกเขามีวีลแชร์ให้เล่นได้ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่ต้องหวยบนดินใต้ดินถึงยังไงก็ออกทุกรายขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดแซ่ ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดแซ่ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด ผมเป็นคนชอบเจ็ด ยกมือขึ้นมา Say ho, say ho. สโนไวท์ที่ว่าแสนสวยพอถึงขาวต้องสวยก็ต้องคนแก่ทางเจ็ด รักกอบชอบกอบตีกอบต้องดูกอบกูรูคุณสนุก สุวรรณ นุ่น
ไม่เคยจะหลุดออกไปจากช่องเจ็ด
แข่งรถแข่งเจ็ตสกีได้แชมป์โลกทุกปีก็ยังต้องใช้เบอร์เจ็ด สั่งการใส่เกงตุ้มทองตุ้มแต่ก็ต้องใส่รูปทางเจ็ดเซ็กซี่เซ็กซี่จะได้ ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่
ขอเข้าขอเข้าอีกทีนะครับพี่
ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า
ขอขึ้นขอขึ้นอีกทีนะครับพี่
ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่
ขอเข้าขอเข้าอีกทีนะครับพี่
ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด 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 ผมเป็นคนชอบเจ็ด ขอเสียงปรบมือให้กับพี่แดนเซอร์สุดหล่อด้วยครับ ขอบคุณครับ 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 ยังอย่าเพิ่งไปไหนยังไม่จบเพียงเท่านี้ วันนี้ครบรอบ17 ปี ผมมาร้อง17 เพลง อันนี้โหหรือกรี๊ดจ้ะ ขอดื่มน้ำสักครู่ ถือว่า เดี๋ยวก่อนขอพูดนิดนึงคือผมเคยได้มาร่วมงานกับวสันต์แล้วนะฮะคือ ตอนนั้นมาในยังเด็กๆอยู่เลย นะ ยังเด็กวัยละอ่อนอยู่เลยผมจำได้ผมใส่เสื้อสีส้ม ใช่แล้วมีผูกโบตรงนี้ด้วย ตอนนั้นมาในโอกาสแสดงความยินดีครบรอบ1 ล้าน member นะฮะก็วันนี้มาในโอกาสครบรอบ17 ปี ก็เอาเป็นขออวยพรหน่อยแล้วกันครับผมก็ขออวยพรให้ทางวัตสันนะครับก็มีจากที่ล้าน member ก็เป็น10 ล้านหรือ100 ล้าน member นะจ๊ะ แล้วก็ขอให้ ปีที่17มีปีที่18 19 20ต่อไปบวกเลข0เข้าไปอีกหลายๆตัวจนพูดง่ายๆจนถึงลูกหลานเหลนหลนของพวกเราเขาก็ยังอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงปีที่19ปีที่18อย่าลืมผมนะครับ ขอบคุณครับ เอาเป็นว่าอวยพรกันเสร็จแล้ว ผมเลยเตรียมเพลงนี้มาร้องให้ทางวสันต์เขาด้วยแล้วก็ร้องให้พวกคุณแล้วก็อยากให้พวกคุณร้องให้ผมด้วยโอเคไหมครับ ช่วยกันร้องดังๆให้ฉันดูแลเธอ ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินยังคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แต่บังเอิญมา เจอเธอ ก็ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว คงใจเธอดู สักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอ ต้องการใคร หากวันใดที่เธอ นั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี เธอยังลังเลไม่แน่ใจ ก็ปล่อยให้มันเป็นไป ให้ตัวฉันได้พิสูจน์ว่ารักเธอ มาสุดแค่ไหน โปรดไว้ใจฉันดู สักครั้ง หากวันไหนเธอ ต้องการใคร หากวันใดที่เธอ นั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี ขอดูแลได้ไหมจ๊ะ แล้วผมขอดูแลปีที่18ของเขาด้วยนะ ให้ฉันดูแลเธอเสียงดังหน่อยเร็ว
ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจ
ไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย
จะดูแลอย่างดี
ดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี
ร้องแล้วก็สู้กันง่ายๆอย่างนี้ จะมาหล่อเลิศร้องเพลง
ผมก็อยากจะเป็นนักเขียนเหมือนกันนะฮะ พี่จะสอนผมเขียนได้ไหมฮะพี่โมเม
อะไร
ผมบอกว่าผมอยากเป็นนักเขียนเหมือนกัน
จะมาเขียนเขินเลยร้องไปสิแกน่ะ
อ๋อ โอเคครับ
หน้าตาดิอะไรจะไปทิ้งเหรอเดี๋ยวไหนใครเอา เราจะเริ่มประมูลกันที่ ก่อนจะมานี่เขาประมูลหมีหมากาไก่อะไรไปเลย เอาไหมประมูลทิชชู่
ครับผม
มอบให้กับฮะเอาเหรอ เนี่ยมีก็หลายแผ่นก็ไปแบ่งๆกันนะกันนะ อ่ะเอาจริงปะเนี่ย เฮ้ย ต้องการไปทำเสนียดเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอคะ
ใช้คำพูดผิดไปนิดนึงความหมายเปลี่ยนมากครับโอเคครับ
นิดเดียวเปลี่ยนไปเลยนะคะ คุณในฐานะมาครบรอบ17 ปีวัสันอวยพรกันไปเรียบร้อยแล้ว ก็17 ปีก็เท่ากับอายุคุณตอนนี้พอดีสิคะ ดัดจริตจริงๆ ดิฉันมีความสงสัยมากว่าทำไม พอ นางหมวดชมพูเนี่ย อะไรกันนักกันหนา หน้าเนี่ยรองพื้นผิดเบอร์วันหลังไปลอง ไปซื้อรองพื้นที่วัสันนะ เขาให้ลองฟรี อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้แบบพวกเขาแบบรักคุณเหนียวแน่นขนาดนี้?